โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม GOGI แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Dead Space สอง กันใน part ที่ สิบสี่ นั่นเองนะครับผมต่อจาก part ที่ สิบสอง สิบสาม ที่แล้วกันเลย โอเค โอ้โหอืมไป เปิด ดูด อืม โอเค เละ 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 เก็บของ เก็บของ อุ้ย เดี๋ยว ดีครับ ต้องสแกน Audio Log นายพล นี่ผมจะ ผมเจอลิก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตำแหน่ง อยู่ในที่ Sector G พวกเขาถูกขังและกำลังจะถูกอพยพ ทำแบบนั้นได้ไง ไทแมน นี่มันฝ่าฝืนทุกกรณีแล้วนี่หว่า สายเกินไปที่จะหยุด เดี๋ยวทุกคนก็อพยพกันหมดแล้ว โอเค ผมอ่านไวไปหน่อย รอซับ รอซับต่อ รู้สึกว่าจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น และลองช่วยเขาด้วย โอเค ดุเดือดจัด อืม กดลิฟต์ โอเค โอเค โก้ ของมีอะไรบ้าง มียาเนี่ยว่ะ โอเค ใช้เลย ได้ยิงบูเยอะสนั่นแน่วันนี้ สนั่นแน่เรา มาละ อ๋อ อ๋อ ยังกดไม่ได้ โอเค โอ้มันดูดออกซิเจนหมดเลย และหงอนมันติดขาเนี่ย เอ้ย ออกไป โอเค ได้ รอมันไป โอเค เมื่อกี้คือเสียงอย่างดังแล้วจู่ๆเสียงมันก็เงียบอะ โคตรดุเดือด อันนี้เรารอขึ้นบนดีกว่า โอเค อันนี้ไปตรงกลาง เอาความจริงคือเราไม่ควรรีบเลยนะ เราจะรีบทำไมวะเมื่อกี้ เนี่ยรอเนี่ยใจเย็นเนี่ย เออ ชนปุ๊บก็ค่อยไปอย่างเงี้ย โอ้ นึกว่าตายเมื่อกี้ ยิงก่อน หมดละ โอเค ข้างบน รอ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 เราใจเย็นอยู่ละ รอรอ โอเค ไป อันนี้ตรงกลางเลย เยี่ยม เตรียมกระสุนให้พร้อม เออไอเซคคุณกำลังต่อต้านมัน คุณต่อต้านมันไม่ได้หรอก คุณต้องปล่อยฉันไป ผมไม่อยากจะทำอย่างนั้น หยุดเถอะไอเซค มันไม่มีทางอื่นอีกแล้ว ต้องทำนะ โอเค กูต้องทำใช่ปะ ทำ ทำ ต่อไป ห้องแดงซะด้วย แดงเลือด ห้องแดงเดือด มีจุด save มีที่ up โอเค เยี่ยม ขอเปลี่ยนกลับมาเป็นชุด ชุดใหม่นั่นแหละความจริงแต่โมเดลเดิมอะโอเค เป็นไง เท่จัด ผมชอบชุดแนวนี้สุดละ โคตรเท่อะดูดิ อื้อหือ อื้อหือ เท่มาก บอกเลยว่ากินขาดชุดเนี้ย นี่แหละไอเซค Convergence ใกล้แล้ว พบฉันที่ marker นะ โอเค โอเค เข้าสู่ chapter สิบห้า ซึ่งแน่นอนมันไวไป เรามาจบ กันเลยดีกว่า เนาะ เฮ้ย เสียงไอ้อ้วก โอเค ว้าวแดกอ้อ ไป ห้องตามตูดกูอยู่เฮ้ยไวด้วยนะดูทรง อ๋อ โอเค กดสิโว้ยประตู โอเค เออ สโลแม่งไม่ทันแม่งสโลกูก่อนเลย อืม โอเค เปิดดิ อ๋อ กดผิด ไปกด อาร์ ทำไมล่ะเรา เฮ้ย ตัวอะไรหลังอะ ออกไป ผมต้อง ผมต้องไปต่ออ้อ โอ้โหมาข้างหน้ากูอย่างนี้ ไปแล้ว อย่ามาขวางผม ไม่มีนะไม่มีนะโอเคปะ ก็ เทคล็อกไม่อ่านอะ มันใช่เวลาปะเนี่ย มันใช่เวลาไหม อ๋อ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น โอเค ไปแล้ว โอ้ แสงสว่างนั่นแหละที่เราต้องไป อุ๊ย งานวิจัยของมาร์เกอร์มันคุ้มกับทุกชีวิตที่เราเสียไป พูดมากจะว่าไทแมน จะตายแล้วยังไม่สิ้นฤทธิ์อีก ฉันจะไม่ยอมให้แกเอามันไป อีกแล้วจ้าอืม เสร็จกู เอ้ย เฮ้ เฮ้ โอ้วาวแดดไม่เป็นไรเท่เหมือนกัน นิโค ผมมาหาละ โอเค
Thank you, Isaac.
ขอบคุณนายเซก
Now,
ตอนนี้
time to die.
ได้เวลาตายละฮะ แม่งหลอกกู ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอ จะ คนสุดท้ายก็คือนายที่ต้องไปเกิดใหม่คนสร้างอะต้องไปเกิด คนสร้างเนี่ยนะกูเนี่ยนะ แต่สตอสบอกว่าเราจะทำลาย Marker ไม่เว้ยเพราะมึงจะต้องตายก่อน เอ้ยกูซาช่วย fuck you และ fuck Marker มึงด้วยอืม พลาสมาคัตเตอร์อืมอืม มาดิ เออ เออ โอเค เอาดิ ถึงปะเนี่ย อือ วู้ เออ คือ เออ เออ โอเค คำเตือน เครื่องปฏิบัติเอ๊ะเครื่องปฏิกรณ์ ไม่เสถียร มีการรั่วไหล โปรดอพยพโดยไว ไม่ไปไหนทางนั้นแหละเรา อุ้ม ตอนนี้ไอเซกก็ได้แค่ยอมรับความจริง ยังไงตัวเองก็ต้องตายวะ Dead Space สอง End Credit ขึ้นละ เกมก็ น่าจะจบลงแค่นี้ โอเคครับทุกคนสำหรับ Dead Space สอง ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ไว้ไปเจอกันในเกมหน้า บ๊ายบายครับผม และดู End Credit ไป บ๊ายบายครับ
You complete bastard.
พอใจยังไอ้ บ้า
Was this your great plan?
เนี่ยนะแผนที่ดีที่สุดปล่อยให้ตัวเองตายเนี่ยนะ
Dump me off and die?
Full of bad ideas.
ผมมีแต่ bad idea จำไม่ได้เหรอ
Yeah, well, here's another one. I'm crashing through the roof to get you.
ไม่เป็นไรมีอีกแผนหนึ่งเดี๋ยวผมจะ เจาะเพดานไป
Now move your ass.
Wait, no, Ellie.
เฮ้ย ไม่ไม่เอลลี่ มันเสี่ยงเกินไป
Stay clear of the station.
อันตราย ด้วย
Yeah, well, you don't really have a say this time.
อย่าพูดมากเลย
Heads up.
มองไป ท่านแน่ ยังไม่จบหรอกไอ้หอย มึงคิดว่าพระเอกอย่างกูจะตายได้ไงวะ ไป ไอ้เซกโอกาสรอดของมึงมาแล้ว เอาละ เอาละกราฟฟิตี้สูญหาย แรงโน้มถ่วงไม่มี กูก็บินได้เลยโคตรเท่อะช็อตเนี้ย โอ้ยโอ้ยแต่แต่ไม่เท่อะถ้าโดนหินพวกเนี้ย แหลกเลยนะไอ้เซก ตามยานไว้ ตามยานไว้ นั่นแหละ นั่นแหละ ค่อยๆ โอเค ใจเย็น โอเค เอลลี่ เอลลี่ โอเค ไอเซก จับมือฉัน พยายามอยู่นี่ไง พยายามอยู่ โอเค เออ ปิด ปิดประตู ปิดประตู เวละ อื้อ โอเค วู้ฮู้ รอด นะ ตอนนี้ไอเซกก็หลุดพ้นจากนิโคเรียบร้อยละ ไม่น่าจะมีภาพหลอนนิโคละ ก็ไม่ควรจะมีอะเพราะไอเซกทำลายนิโคออกจากใจตัวเองได้ละ หืม มองไปทางขวามือที่ไอเสกเงียบ
What?
อะไรเหรอ มามีการอำผู้เล่นภาคหนึ่งด้วยนะ ฉากจบอะอำผู้เล่นภาคหนึ่งนะ ผู้เล่นภาคหนึ่งแบบระแวงละเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ฮะ แต่ก็ อันนี้คือจบจริงๆละโอเคครับทุกคนสำหรับ Dead Space สอง ใน part สุดท้ายก็ ขอจบไว้แค่นี้ละกันนะครับผมเป็นอีกหนึ่งซีรีส์เลยที่ผมรักนะ Dead Space อะ ยกเว้นภาคสามภาคสามกูไม่นับญาติมันแต่ก็แต่ก็น่าจะเล่นแหละเพื่อให้ได้เนื้อเรื่องที่ครบถ้วน ส่วน Dead Space Remake รอราคามันลงหน่อยนะไม่แน่ก็รอมันมา อี เอ Play ธรรมดาก่อนอะ ตอนนี้มันยังเกินเอื้อมไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมีเกมหนึ่งเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ผมรักรอมันมาลง พี ซี นานและนั่นคือ The Last of Us ซึ่งผมจัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไว้ไปเจอกันในซีรีส์ The Last of Us ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ